สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้นะครับ ทุกท่านได้ทำการเข้ามาลุ้นรับการเอาเงิน ทรูมันนี่ จากช่องของเรากันอีกแล้วนะครับผม โอ้โห เสียงอย่างเท่นิดนึงนะครับ ก็เข้าเรื่องกันเลยนะครับทุกคน การแจกเงิน ทรูมันนี่ ของพี่นะครับ เป็นเรื่องที่ง่ายมากนะครับผม เป็นเรื่องที่แบบโคตรง่ายที่เราจะได้ตังค์นะครับ เงิน ทรูมันนี่ เนี่ย ถ้าใครอยากได้ก็เม้นมาเลยนะครับ เม้นชื่อเล่นของคุณนะครับผม แล้วถ้าใครเนี่ยเป็นผู้โชคดีของเรานะครับ ของผมเนี่ย ผมจะส่งหัวใจแล้วก็กดไลค์แล้วก็ตอบกลับคุณไปนะครับ ถ้าคุณเป็นผู้โชคดีนะครับผม ง่ายๆนะครับ แล้วก็คนที่เป็นผู้โชคดีนะครับ คอยตอบผมเลยนะครับ แล้วก็คอยรับเงินของผมไปเลยนะครับ เป็นเงิน ทรูมันนี่ นะครับผม ง่ายๆนะครับ แค่เม้นก็ได้เงินนะครับผม ไม่ยุ่งยากเลยนะครับ เงิน ทรูมันนี่ มีประโยชน์นะฮะ ทำหลายอย่างได้เลยนะครับ เติมเกมหรือว่าจ่ายค่าน้ำค่าไฟ โอ้โห เยอะแยะมากมายนะ แล้วแต่น้องๆจะใช้นะครับ ก็ถ้าใครอยากได้ก็เม้นมาเลยนะครับผม ง่ายๆนะครับ ส่วนเกมที่เราจะเล่นนะครับ ก็ต้องรอก่อนนะครับ ไม่นานนะครับ ไม่นานไม่ช้า ไม่ช้าไม่นาน เราจะได้เล่นแล้วนะครับ การหาเงินจากเกมนะครับ แล้วก็เรานะจะมีการพากย์เสียงด้วยนะครับ หรือว่าเรื่องเล่าของเรานะครับ เรื่องเล่าในช่องของเราด้วยนะครับ น้องๆนะติดตามเอาไว้ได้นะครับ รับรองว่าสนุกแน่นอนนะครับ สนุกชัวร์นะครับทุกคน โอเคครับ โอเค วันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวเสียงมันจะ error ไปกว่านี้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่พี่ตอบกลับไปแล้วนะครับ ตอบพี่ด้วยนะครับ พี่จะรีบส่งเงินให้กับน้องๆนะครับ แล้วลงคลิปต่อไปให้กับน้องๆ เข้ามาลุ้นรับอีกเช่นเคยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม โอเค